วันนี้จะพามาคาเฟ่ที่เรียกได้ว่าสวยอลังกับอาณาจักรในนิยาย
อย่าง
feel เหมือนอยู่เมืองนอกแบบนี้แต่แท้จริงแล้วอยู่พัทยานี่เอง หรือจะเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยก็ได้นะ นอกจากสวยจึ้งทุกมุมแล้ว แถมที่นี่ยังเป็น specialty ด้านกาแฟ
และ
all day brunch อีกด้วยนะ
และ
ยังไม่พอสายแอ๊วสาย craft drink จะต้องถูกใจสิ่งนี้ที่ไวรัลในโซเชียลมากๆ
ที่
ที่นี่เลยจ้า NITAN Coffee's Tale คาเฟ่ที่ขึ้นชื่อได้ว่าสถาปัตยกรรมที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งนอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วนะที่นี่ยังเป็นโรงคั่วอีกด้วย
นอก
และไม่ว่าจะเดินไปมุมไหน ก็สวยจึ้งทั้งโซนด้านในอาคาร และโซน outdoor แบบธรรมชาติมีทั้งบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็น้ำตกบรรยากาศดีๆ
มี
เหมาะแก่การนั่งชิลมากๆเลยนอกจากจะสวยแล้วที่นี่กาแฟยังดีงาม
นอก
แนะนำให้ลองตัวไซฟอนร้อนเมล็ดปานามาเกอิชา ที่บอกได้เลยว่ารสชาติดีสุดๆ หรือถ้าใครชอบดื่มเป็นกาแฟนมแนะนำเป็น iced gold peanut butter เลยจ้า มีความหอมมันนัวของเนยถั่วเข้ากับกาแฟได้ดีมากๆ
ซึ่ง
หรือใครชอบดื่มมัทฉะที่นี่เขาก็มีนะและเด็กอ้วนอย่างเราถูกใจเบเกอรี่ที่นี่มาก
และ
ไม่ว่าจะเป็นคอฟเฟิลกรีกโยเกิร์ตหรือจะเป็นครัวซองซอสคาราเมลแมคคาเดเมีย
ไม่
ก็อร่อยไม่แพ้กัน ส่วนเค้กแครอทเขาก็ทำออกมาได้ดีเลย และที่นี่เขามี all day brunch อร่อยๆด้วยนะ มีทั้งอาหารไทยแล้วก็สไตล์อิตาลีฟิวชั่น ขอ present เมนูนี้เลย สปาเกตตี้พัทยานาจอมเทียน เป็นคาโบนาร่าปลาเค็ม ซึ่งไม่เคยคิดเลยว่าจะเข้ากันได้ แต่ปรากฏว่าอร่อยอะจานถัดมาเหินเวหาไข่ปลากับกุ้ง จานนี้เลยชอบมาก อร่อยขอยกนิ้วให้เลย เมนูนี้แซลมอนซ่อนกลิ่นสไตล์ egg Benedict ไข่เยิ้มๆ ตักแซลมอนลมควันกินคู่กับน้ำซอส บอกเลยเข้ากันอร่อยมาก อีกเมนูที่เราชอบมากซุปครีมเห็ดป่า เป็นขนมปังทานคู่กับไข่เยิ้มๆพร้อมซุปครีมเห็ดหอมๆตบด้วยเก๊กฮวยมีฟอง craft drink เย็นๆชื่นใจ เป็นแบบเติมเงินแต่เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น ใช้ไม่หมดสามารถแลกคืนได้ ชิมได้หลายตัวแบบไม่ต้องจ่ายแพง อร่อยถูกใจสาย drink แน่นอน แนะนำถือขึ้นมาดื่มชั้นสองสวยสงบได้ feel สุดๆได้ และถ้าใครติดใจกาแฟที่นี่นะ เขามีขายเมล็ดกาแฟด้วยนะ เดินเลือกเมล็ดที่ชอบกันได้เลยจ้า ส่วนพิกัดร้านนะจะติดถนนสุขุมวิทนาจอมเทียน เปิดทุกวันตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่ม และส่วนใครที่กลัวมาไม่ถูกเดี๋ยวมีจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์อีกทีนึงนะ